เบิ่งไปทางอันนี้สกอนทาง YouTube สกอน
ค่ะพ่อ
นั่นให้ดอกเพราะว่ามัน
บ่สะดวกบ่พ่อ
นั่นสกอน
แฟนครับแฟนช่องถามหาเบอร์โทรนี่อีพ่ออันบ่ทันได้ให้บ่คือให้หนนะ
โอ้พอให้ให้แล้วเบอร์โทรเนี่ย
เอาให้แต่เลขที่บัญชีเนาะพ่อเนาะ
ครับให้แต่เลขที่มันซี่นะเบอร์โทรให้บ่ได้แล้ว
<laughs> อีพ่อยานบ่ได้พักผ่อนแฟนคลับหลายหันโทรไปหานี่สองแสนคน ยานเขาโทรไปหายานบ่มีเวลาเฮ็ดงานเนาะ
เอาวิ่งตัวใดก็ตับวิ่งตัวใดก็ตับหน่อยนะก็ เจ้าแก่เจ้ามือเขาก็มาหากินเท่านั้นแหละเว้ย
<laughs> แม่นค่ะไปธุระมาไปโอ้ยหลายอันหลายแนว
อ่า
ค่ะ เป็นจังไดเนาะ
เลขเล่าเนี่ย
เอาไปอัดคลิปให้
ได้เลขเล่าสุดท้าย
มันสูง ค่ะ
เลขเล่าวันพฤหัส
เดี๋ยวจะฟ้าวย่างเข้าห้องก่อน
ว่า
สาวก็ลงจากรถค่ะ
โอ้
มาฮ้อนเมื่อกี้เมื่อกี้ไผโทรไปก็บ่ได้รับสายเพราะว่าอยู่ภู อยู่เทิงภู ว่าจะไหนคะ
ดู
ค่ะคุณอันคุณลุง พูดมาเลยค่ะ
ไป เอาในเฮือนนะบ่เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยค่ะ
อ้าวเลขเล่าวันพฤหัสมื้อนี่เด่นหนึ่งกับเจ็ด
เลขลาววันพฤหัส
มื้อนี่เลยนะ เด่นหนึ่งกับเจ็ด
เลขลาว ค่ะ เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งเอียงอีกคะ
หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
เออวิ่งให้หนึ่ง
ค่ะ
ให้เปิ้นไปหาครูเอาหรือสิให้ประกบเออบ่
เอา ก็ให้พ่อหันแล้วเฮ็ดเฮอเนาะ ก็บอกเป็นแนวทางก็เด่นหนึ่งกับเจ็ดแล้วก็วิ่งหนึ่งเธออีพ่อประกบเฮอแห่งถึกแห้งสิดีแล้วเนาะ
ไปฮะยังบ่ตื่นแล้วหาไปหาประกบเอาครับ
<laughs>
เอ็ดไว้อยู่เด้อวะ
เอาเอ็ดไว้เอาอันแนวอีพ่อเอ็ดไว้สะก่อนแต่ว่าขันไผอยากประกบเองก็แล้วแต่เขาละวะ
อ่า หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เจ็ดเจ็ด
เนี่ยก็ลุง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หนึ่งสี่
สี่สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
มาตัวนี้ละ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อหนูหนูทวนไว้ก่อนเด้อ
ให้ต่อ อ่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดสี่บ่ค่ะ
หนึ่งสี่ เจ็ดสี่
ค่ะ
เนี่ย หมดมาแล้ว
สองสี่หกคู่
โอ้โหไม่ แฟนแอปที่มันเอาไปพิจารณาเบิ้ง
ค่ะ
มักก็ซื้อบ่มักแล้วก็ผ่าน
เอาเลขที่บัญชีมาลุง
ฮะ
เอาเลขที่บัญชีมาสิเอาลงให้นี่สิเอาลงเฮ้อ
ที่บัญชีบ่
อ้าวเนาะเธอเขาถือก็ให้เขาทำบุญถือคนตัว
โอ้อะ
เอามาเลย
เลขบัญชี ธนาคารกรุงไทย
ธนา
สี่ สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
แปดสาม
แปดสาม
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ครับ ธนาคารกรุงไทย
นาย
สงคำนนท์
คำนน
ครับ
ทอทหารกะลันบอกค่ะนนนี่
โอ้ยทอดทหารกำลังไงเนาะ
ค่ะ <laughs> เฮ็ด อ่ะเดี๋ยวอันทวนไม้ก่อนเด้อ
ครับ
เลขลาวประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่ละมื้ออื่นนี่ สิบสี่ มื้ออื่นมื้ออื่นสิบสี่เนาะลุง
โอ้ยสิบสี่แล้วมืออื่นนะ
สิบสี่ตุลาคม
มันนี่ก็
สองห้าหกสี่เด้อพี่น้องปองป่ายสุกูสิคนเป็นวันพฤหัสบดีเนาะ
เออวันพฤหัสเนี่ยลาวันพฤหัส
ค่ะแฟนคลับแฟนช่องก็เรียกร้องตามให้ถามหาอีพ่อ ว่า
เออ
โทรไปแล้วตอนนั้นอีพ่อบ่ว่างเนาะ
ไปเป็นแนวทางเบิ้งคันมักก็ซื้อบ่มักแล้วก็ผ่าน
เด่นหนึ่ง กับเจ็ด
เป็นนะ
วิ่งหนึ่งได้เลย
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ เจ็ดสี่มีทั้งหมดหกคู่
หกคู่
เน้นๆคู่ไหนอ่ะคุณ พ่อ
อ่ะ
คุณลุงเน้นๆตัวใด
เน้นกับ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอืม
เจ็ดเก้านี่แหละ
สิบเจ็ดกับสิบเก้าบอกค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ครับ
สามคู่
เจ็ดกับเจ็ดเก้านี่แหละตัวมักแม่ก็ได้
สิบเจ็ดกับเจ็ดเก้าบ่
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปให้เป็นแนวทางเมืองถ้ามันเข้า
ค่ะ
เป็นวิ่งกับวิ่งนึงนี่แหละ
วิ่งหนึ่งค่ะ
ปล่อยว่างั้นวิ่งสามเด่นสามกับเก้ามาหมด
กะ โอ้ก็แน่นอนแท้เนาะคุณพ่อ สุดยอดเลย แฟนคลับ แฟนซ่องโทรมาหาเจ๊ตังบ่ขาดสายเลยเฮ็ดแนวได้เพิ่นว่า อยากได้เลข อยากได้เบอร์อยากได้เลขที่บัญชีเมื่อนี้ก็จัดให้แล้ว
นี่หมดเท
ว่า
มันจะมีเธอพลาดอยู่มาเข้าหลายกว่าคิด
อ๋อ นึกว่าสิบ่พลาดหวะ
ครับ
มีอยู่บ่เธอพลาดนั่น
นี่คือการแต่มาเข้าหลายกว่าผิดนะ
ก็เป็นธรรมดาเนาะลุงเนาะ
ธรรมดาแล้วเข้าทุกงวดทุกงวดมันก็หัวอาย
มันก็โรยตายแล้วเนาะ
ตาย
ค่ะ
ก็คุณหลายๆเด้อเจ๊
เดี๋ยวจังใดก็สิบอกแฟนคลับ แฟนช่องได้อันลุง เพราะว่าแอดมินเดี๋ยวสิลงอันเลขที่บัญชีก็คือว่าผู้ใดที่โทรมาหาเจ๊ตังมื้อนี้เมิดมื้อนั่นบ่ค่อยได้รับสาย
อ่า
เพราะว่าขี่รถขึ้นเทิงผู้พูนไปอันหาพี่น้องป้องไปอยู่เขาวง จนไปฮอดฮะ
โอ้ ไปเขาวิ่งบ่
ไปเขาวอกเขาวงพุ่นไปหาอันดอนผู้ตาลเพิ่นว่าอันม่องนั้นนั่นศักดิ์สิทธิ์แฮงก็เลยไปน้ำพี่น้ำน้อง
โอ้ เป็นไหนได้บ่ละบาทนี่
อ้าวก็ได้แล้วเนาะเลขก็ได้
ได้ตัวไหน
เจ็ดได้ห้าเจ็ดห้านี่ล่ะ
ว้ายังมีเจ็ดคุดจะนำอยู่บ่
มีเจ็ดอยู่เด้เจ็ดห้าเพิ่นว่า
ว่ามันมี
วันนี้น่ะไปฮอดเฮินลุงพลไปฮอดอันปู่ปริจิตร
โอ้
ไปฮอดผุนเพิ่นพาไปเพิ่นนั่นบ่เคยไปเพิ่นเลยอยากไปแล้วก็เลยพาเขาไป
อ่า
ไปฮอดพุ้นนั่นเพิ่นก็จุดธูปได้อันศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อ๋อ
คุณยายวะคุณยาย
เลข อ๋อ
แล้วก็อันเพิ่นฟันกะว่าผัวเพิ่นตายอายุกะหกสิบสามเก้าสามก็หกสามเป็นตัวเดียวกันบัดนี้
เลขทูป เออตัวเดียวกันนะ
กะ
อ้าวฟังผมเห็นอะไร
อีหยังก็ค่ะ
ตายอาจารย์แทนมันก็ตัวแหล้ว
เว้าสู่เดี๋ยวฟังซื่อๆหน่อยพอเนาะ
ก็เอาสู้กันฟังกันแล้วหามันแม่นเอากระเป๋
ไผ ไผไผมากตัวใดก็ให้เขียนเอาเท่านั้นแล้วลูกหลานก็มีหน้าที่ไปหาแม่นบ่พ่อ
ครับ
ค่ะ อันของพ่อสงค์นี่เดี๋ยวเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สี่สองเจ็ดศูนย์สองแปดสามสองเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับครับ
นายสงคำนนเด้อท่านผู้ชมคันผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะคะ ในงวดที่แล้วแล้วก็เลขลาวเข้านะคะ ผู้ใดโชคดีก็โอนเข้าตามเลขที่บัญชีนี้เลยสำหรับเลขไงสำหรับเลขงวดที่สิมาได้ลุง
นะไม่ก็เดี๋ยวบอกไปเลยเด้
บ่บ่ท่านได้ทิ้งท้ายมันบ่บ่ท่านได้โค้งสุดท้ายบ่
อ่า เพราะว่ามันก็ซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วอยู่หันละ
เอาตัวเก้าบ่
เก้าหันละ
โอ้ย
หนีเจ้าเจ็ดบ่ได้ดอกเลขนะ
จำจำได้อยู่บ่ว่าเฮอตัวใดอันนี้
ฮะ
จำได้อยู่บ่ว่าเฮอตัวใด
ไม่ก็จำได้แหละนะ
<laughs> เอาเอาโทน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 
ต้นให้ไปรอบน้ำหลังนะเรานี่หกสามหกสี่
หกสามหกสี่
หกสามเจ็ดสี่หกเจ็ดเจ็ดหกนี่แหละให้ไปน้ำหลังไง
เดี๋ยวจะฝาหกสามหกสี่
ครับ
อีหยังอีก
เจ็ดสามเจ็ดสี่
ค่ะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
อ่าอันจุ่มไล่ไปก้อนมันก็ลายตัวอยู่แหละ
เอาเน้นๆตัวแรกวันนี้เน้นๆโค้งสุดท้ายดินี่
ไปสุดท้ายกันเลย
<laughs> เอากระโทนเนาะกระโทนเนาะลองความจำเนาะ
บ่เจ๊
ค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
สามตัว
หกสาม
สลับ
หกสามตัวเดียวโคโลบ่
โลนะสลับผมมามาหกสาม
ค่ะ
แต่ลักร้อยจับเจ้ายังใส่ยังวะเจ็ดหกสามวะ
กะแล้วแต่อีพ่อมักแล้วส่วนลูกกับส่วนลูกอะมักเก่าพี่แล้ว
เจ้าบ่
อันนี้เว้าใส่เจ้าของแต่ว่าถามอีพ่อว่าอีพ่อมักตัวเลอ
ลักร้อยนะ
ค่ะ
จังหวะนี่นะเนี่ยเอาเจ็ดบ่ใส่ดอกเจ็ดหกสามไปไงบ่หรือเก้าหกสามบ่
เจ็ดหกสามก็ได้พอเอ้ยขันมากหวาแสดงว่ายังขึ้นน้ำเจ็ดอยู่แมันบ่
ครับ ไหนมันเจ็ดอยู่นั่นแหละเรื่องมาก
ค่ะ เอาเจ็ดหกสามเนาะสามตัวเนาะ
ครับ
แสดงว่าเอาเจ็ดเป็นหลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
เอาเจ็ดตัวเป็นหลักร้อย
ค่ะ
มัก
เอาสรุปมานี่สรุปสรุปคือโค้งสุดท้ายแล้วล่ะมื้อนี้ของอีพ่อส่งนั่นมักคือหกสามเจ็ดนะให้อยู่หลักร้อยมีทั้งหมดหกคู่สรุปหกคู่ก็มีหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณหลายโชคดีเด้อมันหมาน
ค่ะ
เข้าแล้วละเลขนะบ่หกกับ
เข้าแน่นอนบ่ <laughs>
ป้าแท้ละ
ค่ะ
นี่ละวิ่งเอา
ให้แฟน
ตรงนี้มัน
แฟนคลับโชคดีสุกูสุคนก็อย่าลืมลุงสงเด้อพี่น้องเอ๋ยตามเลขที่บัญชีนี่ละค่ะ
ครับครับ